อันนี้เราเห็นนะครับนี่ลิงทโมนนะฮะ ลิงทโมนนะครับเนี่ยนะฮะตอนแรกว่าเป็นอะไรมาเอาหน้าไม้มาให้หน่อยสิ เอาหน้าไม้อ้าวอันนี้มันไอ้เง็กนี่หว่าเนี่ย ตายเลยกูตะกี้ที่กูจะหน้าไม้ยิงอยู่นะตะกี้นะฮะ ฮะ ดูเอาเด้อลูกใครหลานใคร ฮะลูกใครหลานใครดูเอาเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย พ่อกับแม่มันจะเห็นไหมเนี่ย ฮะ เออโชว์เลย อันนี้อ้าวนี่นี่นี่อ่าลูกใครหลานใครดูซิโอ้นี่ดำเว้ยไม่ได้มุมนี้อ่าลูกใครหลานใครดูซิ
โชว์กล้ามนี่โชว์กล้ามนี่
เออเออ เออเออมาเล่นมาเล่นกับช่างภาพดอกตะแบกโฟโต้ที่มึงเอาสิเอากูวิ่งแม่ใส่เลยเนี่ยนี่นะวิ่งแม่ใส่เลยเนี่ยเนี่ยวิ่งใส่แล้วเนี่ย ฮะ <laughs> อันนี้ลิงเอ่อพันอะไรวะเนี่ยฮะลิงตะมนอะไรวะเนี่ยฮะอ่ะดูหน้ามันจะชัดอ่ะดูหน้ามันจะชัดอ่ะคือใครอ่ะ อ่าฮะอ่าอ่าดูหน้ามันจะชัดอ่ะ อ๋อที่ขึ้นต้นไม้นี่ไม่อะไรหรอกนะฮะ ขึ้นต้นไม้ได้ไม่ได้เราหมาจะกัด นะไปแย่งมันกินขนมโอ้โหนู่นสองตัวเลยนู่นนู่นสองตัวเลยนู่นนู่นฮะ ฮะสองตัวเลยนะฮะอ่ะดูอ่ะดูชัดๆอีกทีนึง นะโอ้โหมีขนด้วยมีขนด้วยฮะ มีขนด้วยฮะ มีขนด้วย ฮะ มีขนด้วยฮะ
อย่าขโมยโทรศัพท์นะ
ฮะ
อย่าขโมยโทรศัพท์เลย
<laughs> โอ้ยโอ้ยหำลิงให้หำลิงให้ หำลิงหำลิงให้หำลิงให้โอ้ยมันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้วให้ เมื่อก่อนเนี่ยขโมยอ่ะไปขโมยอะไรมาไม่รู้ไปยิงเข้ามาแล้วมั้งขึ้นต้นไม้เขาหมอบถือปืนก็วิ่งหนีแล้วเฮ้ยวิ่งหนีแล้วเฮ้ยเฮ้ยพันลิงพันอะไรวะเนี่ยฮะ เออลิงพันอะไรเนี่ยฮะลิงพันอะไรเนี่ยฮะ